ผมเห็นแวบๆนะ กำลังจีบกัน ผมจะป่วน <laughs> ยิงป่วนเลย เอ้ย เป็นผู้หญิงนะ ยิงต่อ ยิงหัวเลย เทพยิงหัว ต่อย ต่อยเลย จูบแบบนี้เลย เต้นโชว์แม่ง ยิงต่อ มันไส้ ไปไล่ต่อไป อยู่ไม่ได้แล้ว ไปยิงอะไรเสียงดัง สวนนะ มีคนเดิมอีก ไปแล้วไม่อยู่หรอก นั่นไงเจออีกคู่แล้ว ยิงจ่อเป็นไรวะ กูมาดิ <laughs> มาดิ ยิงละสวนกลับนะ ยิง มาเลย มา มาดิ โอ้ ยิงช่วยกันด้วย เป็นไร กูเนี่ยเป็นไร ยิงโล่เหรอ โชว์แล้วเราอะ โอ้ โชว์ โอ้ มีอะไรต่อไป อีกคู่ ยิงไม่เอา มาดียิงสวน หนีแล้ว ยิงจ่อครับ สู้เหรอ ต่อยมากัน สับปืนเกียน โอ้ มาดิ ย่อให้กัน ต่อยนะยิง มาดิไม่กลัว